สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะพี่น้องฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายนะคะพี่น้องคะ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ค่ะพี่น้องคะ กล้องใจไม่จับนะคะ พี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สองก่อนนะคะพี่น้องคะกล้องไม่จับพาภัยนะคะ วันที่สองจะให้เด่นรอบเช้าสี่และห้าเด่นรอบบ่ายศูนย์และสี่นะคะ รอบเช้าหลุดนะคะ บนมาสองเก้าเก้าล่างสองเก้านะคะพี่น้องคะ รอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่นศูนย์และสี่วันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะ บนมาเจ็ดศูนย์ห้าล่างศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องเข้าคู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะคู่ศูนย์เจ็ด ไม่ได้จับให้นะคะศูนย์มาสองเด้งนะคะมาต่อค่ะ มาต่อวันที่ สาม เมษายนนะคะ สาม เมษายนนะคะพี่น้องคะจะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและหกนะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าหนึ่งนะคะหกนะคะพี่น้องคะหกแปด หกสี่ หกสอง หกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะ ต่อรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายนะคะเด่นอยู่ที่แปดและสี่นะคะ แปดค่ะพี่น้องคะแปดเก้า แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดห้า แปดสองนะคะสี่นะคะสี่แปด สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้านะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะ ชอบตาม ไม่ชอบผ่านเช่นเคยนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เก้า หก แปด สี่นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้คือคู่ตัวเด่นระหว่าง เด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะพี่น้องคะ เก้าค่ะเก้าแปด เก้าสี่ เก้า หกนะคะหกด้านละหกค่ะหกแปด หกสี่ แปดด้านล่างนะคะแปดเก้า แปดหกนะคะพี่น้องคะสี่ค่ะสี่แปด สี่เก้า สี่หกนะคะพี่น้องคะถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ ก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วตะมักเนาะพี่น้องเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันคือเลขสองและเลขเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันนั้นสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ